มีรักใหม่ เจอคนใหม่เร็วกว่าราศีอื่นๆ ถ้วย ดูจากบุคลิกของ จากไพ่ ท่านเป็นคนที่ใส่ใจเรื่องความรักใส่ใจเรื่อง บริบทของความรู้สึก ของคู่รักนะครับผม ใจเย็นนะครับผม เป็นคนใจเย็นเป็นคนที่ ใส่ใจดูแล คนรักดีนะครับผมแต่เวลานี้ณตอนนี้ก็คือเหมือนประมาณว่า คล้ายๆว่าท่านก็เป็นคนที่ณเวลานี้คือคล้ายๆท่านเป็นคนที่แบบว่า อ่อนโยนด้วยเป็นคนว่านอนสอนง่ายเป็นคนคล้อยตามง่ายเป็นคนที่แบบว่า เรียกว่า พี่ว่าไงหนูว่าตาม ลักษณะภายนอกนะเป็นแบบนี้แต่ลึกๆข้างในแล้วอ่ะ ท่านก็คงเป็นเหมือนลักษณะของผู้ใหญ่แหละว่าจะต้องดูแลคนที่เรารักดูแลคนที่เราชอบ โดยที่ท่านได้รับการถ่ายทอดแล้วก็การฝึกปรือหรือดูตัวอย่างมาจากคนในครอบครัวนะครับผม ลองดูไพ่กันนะครับผม เอาเป็นว่า โดยพื้นฐานของท่านแล้วอะ ท่านก็มาพื้นฐานของท่านก็เริ่มมาดีนะ ไม่สนใจ มนุษย์มนาที่มันพูดไปเรื่อยๆหรืออะไรสักอย่างหนึ่งที่มันไร้สาระอะไรเงี้ย ท่านมีความมั่นใจในตัวเองท่านมี ความเชื่อมั่นในข้อมูลในเนื้อหาที่รับฟังมานะครับผม บุคลิกของท่านก็คือว่า เป็นคนที่เอาละถ้าจะชอบใครหรือจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผม ข้อมูลต้องแน่นต้องดูต้องสืบต้องเช็คว่าคนนั้นเป็นยังไงคนนี้มายังไงอะไรยังไงท่านก็มีข้อมูลของฝ่ายตรงข้าม ประมาณหนึ่ง แล้วข้อมูลที่ท่านได้รับมาก็คือเป็นข้อมูลที่ ทันเหตุการณ์ทันสมัยไม่ใช่เป็นข้อมูลเก่าที่แบบว่า อะไรก็ไม่รู้นานมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย ท่านจะเปิดใจรับคนเข้ามาเป็นเพื่อนเป็นคนพิเศษอ่ะ ท่าน เขาเรียกว่า ท่านก็มีข้อมูลท่านก็รู้จักดูนั่นดูนี่เช็คประวัติเช็คเรื่องราวเช็ค story ชีวิตกันมาประมาณหนึ่งนะครับผมแล้วก็ตัวท่านเองก็เป็นคนที่ จิตใจเปิดกว้างที่จะรับที่จะฟังที่จะ ให้มีคนใหม่เข้ามา ดูแลเป็นกรณีพิเศษนะครับผมแต่ท่านก็เป็นคนที่บุคลิกดีด้วยแหละ เห็นไหมฮะ โดยพื้นฐานแล้วท่านเป็นคนที่ พร้อมจิตใจดี พื้นฐานดีนะครับผม ไม่เป็นพิษไม่เป็นภัยกับใครก็ส่วนหนึ่ง แล้วอีกส่วนหนึ่งก็คือ inner ที่อยู่ข้างในของท่านเป็นคนที่ nice ด้วย เปิดรับเปิดฟัง แล้วก็บุคลิกที่แสดงออกก็คือเป็นคนที่ใจดีนะฮะ ใครเห็นใครๆก็อยากรู้จัก อยากทำความคุ้นเคย อยากแลกเบอร์แลกไลน์ประมาณนี้นะครับผม แต่ในความเป็นตัวของท่านอะคือ ท่านอยากจะมีเพื่อนที่ เอาตรงๆก็คือ ท่านอยากจะได้เพื่อนแบบว่าคนสุดท้ายแล้วแหละที่จะมาเป็นเพื่อน คือคนนี้แหละที่จะมาเป็นครอบครัว คนนี้แหละที่จะมาสร้างอนาคตไปด้วยกัน ท่านมองเป็นแบบนี้นะครับผม ท่านจริงจัง ท่านจริงจังกับเรื่องของความรัก แต่ว่าก็ไม่ใช่ว่ามาปุ๊บแล้วมันจะต้องอกหักหรือฟูมฟายหรือเขาเรียกว่า เล่นใหญ่เลย ท่านก็ยังไม่ใช่ ท่านก็ ก็เปิดโอกาสให้คนอื่นบ้าง เปิดโอกาสให้ตัวเองบ้าง นะฮะ ท่านก็เปิดโอกาสนะ ไม่ถึงขั้นจะแบบว่า เป๊ะหรือ เรียกว่าไม่ถึงขั้นกับเป๊ะทุกอย่างจน เพื่อนพิเศษคนพิเศษทำอะไรไม่ได้ออกนอกลู่นอกทางไม่ได้ คือคุยกับคนอื่นไม่ได้ ไม่ใช่ท่านก็ ดู ดูแบบห่างๆแต่ก็ แอบมองแอบดูอะไรประมาณอย่างนั้นนะโดยที่ไม่ให้เจ้าตัวเขารู้ แต่จริงๆอ่ะมันก็เป็น สานสัมพันธ์แล้วเนาะมันก็เป็นอีกแบบหนึ่งรูปแบบใครรูปแบบมัน แต่ถามว่าถ้ามีคนเนี้ย นะครับผมคนเนี้ยที่จะเข้ามาเนี่ยก็คือคนเนี้ย น่าจะเป็นคนที่เหมาะกับท่านในช่วงนี้ แต่จะเป็นคนที่ใช่หรือเปล่ายังไม่รู้นะครับผม ท่านน่ะ ก็ มีเข้ามาเรื่อยๆนั่นแหละ มีเข้ามาเรื่อยๆนั่นแหละแต่ดูสิ่งที่เข้ามาแต่ละคนแต่ละคนเนี่ย มันเป็นอะไรที่แบบดีๆนะครับผม ท่านก็เปิดอะเนาะท่านจิตใจก็เปิดแล้วก็วิสัยทัศน์ทัศนคติอะไรต่างๆอะท่านก็เป็นคนที่เปิดยอมรับเรื่องราวใหม่ๆนะฮะ ยอมรับหมด ทันสมัยเป็นคนรุ่นใหม่ที่ใจกว้างเห็นไหมครับ เรียนรู้ใหม่ๆเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ตามโลกทันว่าตอนนี้สังคมเขาเป็นยังไงคนรักกันหนุ่มสาวเขาใช้วิถีชีวิตกันอย่างไรยังไงคือท่านเข้าอกเข้าใจเป็นอย่างดีเลยฉะนั้น ท่านก็เลยแลดูคนเพื่อนๆหรืออะไรเงี้ยก็จะมองแบบมองท่านแบบ ปกติ มองท่านแบบ ไม่มีอาการออกมองท่านแบบ ไม่มีวี่แววว่าท่านจะตกลงปรงใจกับใครแบบไหนอะไรยังไงประมาณอย่างเงี้ยท่านก็วางตัวปกตินะครับผมแต่ข้างในท่านกำลังทำงานอยู่ท่านก็ ใจสั่นเหมือนกันนะครับ เห็นไหมฮะ ตอนนี้น่าจะเจอคนที่ใช่ละสำหรับคนที่ว่างๆอยู่นะครับคนที่หัวใจว่างๆอยู่เนี่ยน่าจะเจอคนที่ใช่ละเจอแล้วล่ะเจอแล้วล่ะนะครับผม อ่ะก็ดู ทำความคุ้นเคยทำความรู้จักกันไปนะครับผมน่าจะเจอคนที่ใช่แล้วไพ่บอกมาว่า เจอแล้วนะครับผมท่านเจอแล้ว คนที่เจอแล้วแล้วก็ยินดีด้วยนะครับผมแต่คนที่ยังไม่เจอหรือยังไม่มีใครเข้ามา รออีกสักแป๊บหนึ่งนะครับ <laughs> รออีกสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะดูให้ว่าอีกนานไหม โอ้ <coughs> น่าจะอีกไม่นานนะครับผม กะไม่ได้ว่าเมื่อไหร่แต่คิดว่าเร็วๆนี้แหละจะเจอสำหรับคนที่ว่าง น่าจะ เร็วๆนี้แหละ ครับผมไม่นานไม่นาน บันเทิงแล้วครับผม เป็นอะไรที่สมใจแหละสมใจอยากสมใจการรอคอยที่พูดว่าสมใจก็คือว่า บุคลิกของแต่ละคนมันเข้ามามันก็มีเรียกว่าสเปคกันเนาะมันก็เป็นสเปคที่มัน ไปเรื่อยๆมีข้อยกเว้นไปเรื่อยๆแต่คนที่จะเข้ามาเนี่ยคือใช่ใช่แล้วก็ใช่สเปคเลยประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับผม ไม่นานนะครับเดี๋ยวก็คงได้เจอกัน ไม่นานนะครับผมอีกไม่นานคงได้เจอกับคนที่ใช่นะครับผม ไม่นานนะครับผม คนนี้จริงจังเลยล่ะไพ่แนะนำว่าคนนี้ท่านอาจจะจริงจัง อาจจะแบบใช่เลยอาจจะจอดอยู่ที่คนนี้ก็ได้นะครับสำหรับคนที่ยังไม่เจอ คนพิเศษนะถ้าเจอก็คือเร็วๆนี้นะฮะแล้วก็ไพ่เขาบอกว่าน่าจะเป็นคนที่ใช่เลยสเปคที่ใช่เลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม น่าจะเป็นลักษณะแบบ ปุ๊บปั๊บกันด้วยนะ ถูกใจใช่เลยรอมานานใช่เลยอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องคิดอะไรมาก สมัยนี้แล้วเนาะเห็นไหมครับ สมัยนี้ละ เราก็ทันสมัยกันแล้วโลกก็ไปได้ไกลแล้ว อ่ะเห็นไหมฮะ ขอให้มีความสุขขอให้เจอคนที่ใช่ไวๆแล้วก็ขอให้มี เรื่องราวดีๆเกิดขึ้นตลอดนะครับผม เห็นไหมฮะไพ่ดีตลอดทุกใบเลยเอาเป็นว่า ก็เป็นกำลังใจให้นะครับผมขอให้ ได้เจอคนที่เรารักแล้วก็ให้เจอคนที่เราใช่สเปคที่ใช่เร็วๆนี้แล้วก็ ว่ากันไปอีกทีหนึ่งหลังจากนั้นค่อยว่ากันอีกใหม่หลังจากนั้นค่อยว่ากันใหม่นะครับ